คลิปนี้เรามาทำ กระทงใส่ขนมเข่งแบบโบราณนะคะ อย่างง่ายนะคะ จากใบตองนะคะ ค่ะ ง่ายๆทำไม่ยากเรามีวัสดุเท่าที่เรามีในบ้านนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราเตรียมใบตองมานะคะ เราอันแรกเราเตรียมตัวแบบนี้ก่อน แบบนี้เราเป็นวงกลมอยู่จะเป็นชาม เป็นอะไรก็ได้นะคะ ในวันนี้พี่ปานใส่ ที่เป็นวงกลมนะ ที่ใส่ที่นึ่งขนมปังนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วนะคะ เราใช้ใบตองประกบกัน ใบตองนี่เส้นขวางนะคะ เส้นขวางกันนะคะ ไม่ตามกัน พอเราวางประกบแล้วเราตัดนะคะ ตัดรอบเลย การตัดมารอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดมาเรียบร้อย เรามาวางนี่เลยนะคะ ขวางกันนะคะ ไม่ตรงกัน แล้วเรามาทำคนละมุมนี่เลยนะคะ คนละมุมตรงข้ามนี่ก่อน เรากะมาประมาณ ค่อนนิ้วนะ เศษ3/4 นิ้วนะ ประมาณนี้ ด้านเรามีเส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วนี่นะคะ เรากะมุมเนี่ยประมาณ3กระเบียดว่าง่ายๆเศษ3/4 นิ้ว เย็บ แล้วมามุมตรงข้ามก่อนนะคะ ตรงข้ามก่อน เราสโลปมุมให้ได้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเราจะเอากระทงหุบกระทงตั้งสูง เราก็อยู่ตรงที่เราทำมุมนี่แหละ แต่พี่ปานจะทำป้านๆนะ ให้เป็นกระทงขนมเข่งโบราณนะคะ นี่นะคะ4 มุม เราจะทำ6 มุม5 มุมอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะ แต่คนโบราณเขาทำ4 มุมเพื่อความเร็ว เราได้แล้ว ป้านขนมเข่งง่ายๆนะคะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะมากมาย นี่นะคะเขาจะเอาใบตองเนี่ยไปตากแห้งก็ได้ เก็บไว้นานๆเป็นปีก็ได้นะคะ แล้วเวลาจะทำขนมเข่งเราก็ออกมาทำไปอยู่ในพื้นที่ที่ง่าย เวลาเขาจะส่งต่างประเทศเขาก็ใบตองตากแห้งฟีดไปเลยนะคะ ที่ต่างประเทศค่ะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะกระทงขนมเข่งเราเนะเราไม่จำเป็นต้องใส่ขนมเข่งอย่างเดียว เราใส่ขนมสังขยาก็ได้ ขนมชั้น ขนมตะโก้ ขนมตะโก้ก็ทำแบบนี้เลย เรากวนตัวมาแล้ว แล้วเราก็กวนหน้าเป็นกระทงนี่เลยนะคะ ค่ะ ขนาดนี้พอดีที่สุดในบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ กระทงขนมเข่งก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ